สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายเครื่องบิน airline ตายยกลำบินไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นตายยกตี้ Hello passenger welcome to airline ตายยกลำ ฟอร์เวนแนบคอฟินแนบฟอร์วาวีกัดไอวียูกูดลัก thank you นี่ฮาวถึงคือวายิง airline ตายยกลำฮาวคันคือไอกาวายชางโชชี้เชียชางชัยหุยกวาเชียเชียมิงกระบาชอชูบาเตแอร์ไลน์ตายกลำจอเนียคะเนียบังเตียปอเปียคะเนียยองนาโจจนแม่เจซูบาแบสัตสีอาการสวลีแอร์ไลน์ตายยกลำปะปะยางนาปะเจือเกลือเหลือเมือดโชมาอากาอาจิกไอจิกสตุติมาลาสลามาดับแนวน้องไอเป็นหยังละ ไอเป็นหยัง ไอเป็นหยังน้องเอาไอ้แม่ชวนแบบว่า อย่าแหลนลุงเอ้ยอย่าแค่เลือดข้าลาดชี อย่าแช่มแล่มเข้าใจไหมอืออย่าแช่มแล่มเดี๋ยวสมอเดะแล้ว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 มันอยู่ถึง มันอยู่ถึงเฮ้ย อยู่ลางอยู่ลางอือ ไอ้เอาเอาเอาโอ้ยเกือบกลับแต่หลับมาได้แอบเคี้ยเหี้ยวแอบเคี้ยเหี้ยวยิงพี่ยิงให้ตายถ้าไปตายพี่ลุกขึ้นมาพังงาดเข้าใจไหมถ้ามึงรู้ว่ากูสักอะไรแล้วมึงจะหนาวไหนกูขอดูลายมึงหน่อยดิมึงมองไม่เห็นหรอกกูสักน้ำมันฮัลโหลพี่พูดกับใครวะเนี่ย รถอย่างเฟี้ยวเลี้ยวได้ไงอ่ะ เบอร์สองมาดูรถมันดิบอกให้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โดนโดน โดน
Watch out! ใช่เหยียบตาปากูเลยวะโอ้กูเหยียบข้อกูเลยวะมาตอนเร็ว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 อย่าแช่มแลมอย่าแช่มแลมเดี๋ยวสมอแดะเร็ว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  อย่าเลียนโล่งลบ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 
อ่ะอ่ะ
ไปไปแล้ว อ่าอย่าเลียนโล่งอย่าแช่มแลมอยู่หน้าพี่หน้าพี่ตัวนึงหน้าพี่ตัวนึงหน้าพี่ตัวนึงเออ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 สวยสวย
ตายพี่ตายตายตาย
จะมาสงอดสิงแงกับพี่ไม่ได้นะเข้าใจไหมน้องๆคือจีเล็มแต่ว่าคือจีเหลวแต่ว่าคือจีนิ่มแต่ว่าโอ้ยเล็มโพดเหลวโพดนิ่มโพดไป
อยู่ในโรงเรียน
เฮ้ยนอนอยู่นอนอยู่
นอนอยู่
อย่าซีเลงเดี๋ยวสู้หลิงได้ดีกว่า เฮ้ยมึงอย่าชกกูมึงอย่าชกกู อย่าซีเลงเดี๋ยวสู้หลิง เดี๋ยวถ้าพี่สลิงแตกขึ้นมาพวกน้องจะได้สะง่องนะเดี๋ยวมึงจะได้สะง่องสะแง่งนะ
ตรงห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยอัดเลยอัดเลยอัดเลย
ห้องน้ำนี่เลย
Watch out!
อัดเลยนะ อัดเลยอัดเลย
ได้พี่
มันเสียดเราแล้ว
ปิด ปิดเลยปิดเลย
ปิดตายครับปิดตาย ปิดตายครับผมปิดตายครับปิดตายครับนะ มึงอย่าแสดงกล้ามดากคว้าคว้าอย่าชีเลงเดี๋ยวสู้ลิงอย่าแช่มแลม
สวย
พูดไป
ในบ้านมีอีก
อยู่ไหนบอกไอ้ ไปแอบเพี้ยนเฮวหัวหัวไอ้แอบเพี้ยนเฮว